สวัสดีค่ะ ติ๋วก็วันนี้นะคะ มีส่งมอบ รถให้กับคุณลูกค้าอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ส่งมอบเป็นตัวเกรดรุ่นนะคะ Revo สองจุดสี่ Z Edition นะคะ ก็คือรุ่น สี่ ประตูนั่นเองค่ะ เป็นเกรด mid นะคะของตัว Z Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่อกันค่ะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณลูกค้ากันนะคะ ว่าวันนี้ อ่าคุณลูกค้ามารับรถนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ความความรู้สึกนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นที่คุณลูกค้าได้รับนะคะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมาเจอกับน้องวิทยวัฒน์นะคะ ก็คือได้สั่งตัวรุ่นตัว Z Edition นะคะ ตัวเตี้ยหน้าหล่อไว้นะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ได้เจอรถแล้ว พี่พี่ติ๋วแต่งเสร็จให้เรียบร้อยแล้ว
ถูกใจมากเลยครับพี่
อ่าถูกใจมากเลย เดี๋ยวมองกล้องนิดนึงค่ะอ่านะคะ แล้วนี่นี่แล้วทำไมนะคะ ถึงเลือกซื้อในส่วนของตัวรุ่น Z Edition
เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่สวยก็ชอบมานานแล้วครับผม
ชอบนานแล้วแล้วก็ชอบในส่วนของตัวที่กับเหมาะกับการใช้งานถูกต้องไหมคะอ่าแล้วทีนี้น้องเขาบอกว่า
ครับ ใช่ครับ
คือในส่วนของเขาได้ขับตัว Z Edition ค่ะว่าแล้วชอบนะคะ แล้วก็ นิ่มนวลแล้วก็ห้องผู้โดยสารเงียบอะไรประมาณนี้เนาะแล้วในส่วนของโปรโมชั่นนะคะที่ติ๋วจัดให้กับคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะ
ครับ
ก็คือได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ หกสิบ สตางค์ค่ะ คุณลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ ได้ดอกเบี้ย หกสิบ สตางค์ แปดสิบสี่ งวดนะคะ แล้วนะคะก็คือได้รับโปรโมชั่นนี้ดอกเบี้ย หกสิบ สตางค์อ่า
ใช่ครับ
หกสิบ สตางค์นะคะ แล้วก็พร้อมของแถมตามนี้เลยนะคะ แต่งรอๆสวยๆรอให้ลูกค้ามารับวันนี้นะคะ แล้วพี่ติ๋วขออนุญาตสอบถามค่ะ ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างคะ ยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากเลยครับ
อ่า กี่วันรู้ผล
หนึ่งวันครับผม
อ่า หนึ่งวันรู้ผลเห็นไหม อันนี้คือเซลล์ติ๋วดันให้เต็มที่เลยค่ะนะคะ อ่า นี่นะคะ วันนี้โฉมหน้าของคุณลูกค้าของเรานะคะ นี่เลยค่ะ ติ๋วก็ขอแสดงความยินดีกับรถคันใหม่ของคุณลูกค้านะคะ ก็คืออายุน้อยนะคะ อายุแค่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เองนะคะ อายุน้อยแล้วก็วัยรุ่นสร้างตัวนะคะ อ่า ก็จะเป็นในส่วนของคันนี้เลยนะคะ วันนี้ติ๋วก็ยินดีกับคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ แล้วในส่วนของที่สำคัญเซลล์บริการเป็นยังไงบ้างคะ
บริการดีมากพี่
อ่า บริการดีมากนะคะ เห็นไหมคะ ทุกบริการประดับ <laughs> ทุกประทับใจนะคะ นี่เลยค่ะนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่จะซื้อรถนะ ไม่ว่าจะชอบรับชมคลิปนี้หรือว่าที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมทักไลน์หาติ๋วได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นดีๆให้นะคะ ติ๋วต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่รับชมนะตอนนี้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตส่งมอบรถคุณลูกค้าก่อนนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ เย้ขอบคุณค่ะ